สวัสดีครับ ผมบังบิดนะครับ กับเต็นท์รถ AK คาสาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับ เราอยู่กันที่นี่ที่เดิมนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอรถกระบะ ใช้งานนะครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะ 4 ประตู หรือว่ากระบะแคปนะครับ มีมาให้ท่านเลือกมากมายเลยนะครับ แต่ก็จะเสนอบางส่วนนะ ต้องบอกว่าบางส่วนนะครับ เรามีเยอะกว่านี้มากเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีโปรโมชั่นมาให้ด้วย แล้วก็เราลดปรับราคารถหลายคันให้ท่านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่ามีคันไหนลดไปเท่าไหร่ลดเยอะมากบางคันลดถึง 4-5 หมื่นด้วยซ้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมานำเสนอเลยนะไม่เสียเวลานะ ไปคันแรกกันเลยนะครับ ไล่มาเลยนะครับ คันแรกนะครับของเรานะครับจะเป็น Ford Ranger ตัวนี้พิเศษยังไง ตัวนี้ได้เป็น 4 wheel แล้วนะครับ เป็นกระบะตอนเดียวนะครับ รถปี 2019 นะครับ ไมล์วิ่งไปน้อยด้วยไมล์หลักหมื่นนะครับ ตัวนี้ตอนแรกเรานะตั้งราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ ตอนนี้เราปรับราคาลงมาเหลือเพียง 479,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากเลย สายออฟโรดสายบรรทุกของหนักใช้งานบนดงบนดอยนะครับ มาติดต่อได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการ รูปหรือคลิปเพิ่มเติมนะครับ สอบถามเรามาได้เราส่งให้ได้นะครับ หรือว่าไม่สะดวกมาดูรถนะครับ เรามีบริการ car delivery นะครับ ส่งให้ดูถึงหน้าบ้านเลยครับ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ขอให้ดูรถของเราก่อน อ่ะคันนี้ราคา 479,000 นะครับ ปี 19 ไปต่อกันเร็วๆเลยนะครับ คันนี้จะเป็น Hilux Revo เครื่อง 2008 นะครับ 2,800 ซีซี ตัวนี้เป็นกระบะตอนเดียวเช่นกันนะครับ ตัวนี้ได้เครื่อง 2008 แล้วนะครับ ตัวนี้ราคาถูกมาก ต้องบอกถูกอยู่แล้ว แล้วเราก็ลดให้เพิ่มด้วยนะครับ คันนี้ตอนแรกเราตั้งอยู่ที่ 335,000 แต่ราคานั้นตอนนี้เราไม่ขายนะครับ เราลดมาให้ท่านนะครับ เหลือเพียง 315,000 บาทนะครับ เท่านั้นเองถูกมากเลยนะครับ รถเป็นรถปี 2015 นะครับ ย้ำนะได้เครื่อง 2008 แล้วนะ ใครที่ขนของหนักนะครับ ต้องแนะนำเลย รถไม่เหนื่อยนะครับ รถยอดนิยมอยู่แล้ว อ่ะต่อกันเลยนะครับ มาที่โซนของรถแคปบ้าง ตัวนี้ต้องบอกว่าใหม่ใหม่กิ๊กเลย รถวิ่งไปหมื่นกว่าโล คันนี้รถวิ่งไปเพียง 13,000 โลนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็น Mitsubishi Triton นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแคปต่ำ ตัวนี้เป็น Limited ด้วยนะครับ เป็น Black Edition ด้วยนะครับ ราคาตอนออกใหม่ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะแพงกว่านะ เขาจะได้มีชุดแต่งล้อสีดำอะไรของเขาครับ เยอะแยะมากมายเลย ตัวนี้เป็นปี 2021 นะครับ ราคาเราตั้งเพียง 445,000 บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมส่วนลดอีกนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกท้ายไลฟ์สดนะครับ ว่าเราจะมีโปรโมชั่นส่วนลดสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมีโปรมาให้อีก ราคานี้ถือว่าถูกมากแล้วนะ เดี๋ยวลดให้อีก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากดูรูปอะไรเพิ่มเติมทักมาได้นะครับ มาต่อกันเลย ก็จะเป็น Mitsubishi Triton เหมือนกัน แต่แตกต่างรุ่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นแคปต่ำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มของเขานะครับ ราคาก็เลยแตกต่างกัน ตัวนี้เป็นรถปี 2019 ไมล์ก็วิ่งน้อยเหมือนกันนะครับ ไมล์วิ่งไปเพียง 40,000 กว่าโลนะครับ รถเราไมล์แท้การันตีไม่มีกอไมล์นะครับ สามารถนำเลขตัวถังของเราทุกคันไปเช็คที่ศูนย์รถยนต์นั้นๆ รถโตโยต้าศูนย์มิตซูศูนย์อีซูไปเช็คได้เลยนะครับ เอาเรา ยอมให้เลขตัวถังท่านไปเช็คนะครับ เรา สุจริตใจอยู่แล้วนะครับ ราคาคันนี้นะครับไม่ถึง 400,000 นะครับ เราตั้งเพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หาอยู่รีบเลยนะครับ ถูกมากได้หน้าใหม่แล้วนะครับ เป็น New Gen แล้วนะ ตัวนี้ ราคาไม่ถึง 400,000 ได้กระบะแคปตัวต่ำ ต้องบอกนะ คันนี้ได้ล้อแต่งด้วยนะตากล้องซูมดูล้อหน่อย ล้อแต่งนี้เขาจัดทรงมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ เป็นของแถมจากโรงงานแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย มาต่อที่ค่าย Isuzu กันหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น All New Isuzu เครื่อง 1.9 Passive นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถปี 2019 นะครับ ตัวนี้ราคาเราตั้งอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับ เป็น 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโตเมติกนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้ สีดำดูดุดุเลยนะครับ สวยมาก ไมล์วิ่งไปแสนต้น แสนกับหลักร้อย พูดอย่างนี้ว่าแสนกับหลักร้อยนะครับ ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับ รถประมาณ 4-5 ปีนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ต่อกันเลยนะครับ รถเรามีเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็น Hilux Revo 4 ประตูนะครับ ตัวต่ำนี่จะเป็นตัวต่ำนะครับ คันนี้เราก็ ต้องบอกว่าคันนี้ที่ว่ารถเยอะสุด น่าจะเยอะสุดแล้วครับ คันนี้เราลดไป 40,000 บาท ลดไป 40,000 เลยนะ ตอนแรกเราตั้งอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ ตอนนี้ผมจับมันมาลดราคาเหลือเพียง 455,000 บาท แล้วก็บอกว่าเลขไมล์วิ่งไปน้อยเช่นกันนะครับ ไมล์76,000 โลนะครับ คือบางคนก็สงสัยเนาะมันก็ไม่แปลกนะที่จะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเต็นท์หน้าปริ้นทำไมไมล์น้อยกอไมล์หรือเปล่าอะไรครับก็อย่างที่ผมบอกแล้วผมเลือกซื้อรถนะ ขั้นตอนแรกเราจะ step การเลือกซื้อรถคัดสรรรถเข้าเต็นท์เราต้องดูเลขไมล์ก่อนนะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าดูเลขไมล์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เราก็หารถไมล์น้อยๆสภาพดีๆ ไม่มีชนอะไรติดกงติดแก๊สอะไรมาให้ลูกค้านะครับ อันนี้เราสแกนมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากคันนี้ด้วย 455,000 บาท 4 ประตูรีโวตัวต่ำปี 2015 นะครับ สวยมากคันนี้สวยทุกคันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันด้านหน้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวต่อนะ ต้องบอกว่าบางส่วนนะยังไม่หมดนะ ต่ออีกสัก 4 คันแล้วกัน ตัวนี้ครับเป็นเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ ปี 2016 นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว rare item เลย ไม่มีผลิตแล้วนะครับเป็นตัวเลยนะครับ แล้วได้เกียร์ออโต้ 4 ประตูตัวสูงด้วยนะครับ คันนี้ราคาเราตั้งถูกมาก 385,000 บาทนะครับ เป็นเครื่อง 2.8 ด้วยนะครับ สนใจก็มาจับจองไปนะครับ ไปกันไวๆเลยนะ มาใครอยากได้เมื่อกี้มี Ford มี Revo ตอนเดียวแล้ว มา Isuzu ตอนเดียวกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น D-Max เครื่อง 3,000 Spark D-Max Spark นะครับ เครื่อง 3,000 ที่สำคัญเป็น 4 Wheel Drive ด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าคุ้มมาก ใครได้ไปคุ้มมาก ไมล์หลักหมื่นเช่นกันนะครับ รถปี 2020 นะครับ ตัวนี้ผมตั้งเพียง 525,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ตอนแรกตั้ง 5 5 5 4 5 นะครับ ลดไป 20,000 นะครับ ผมปรับราคาเหลือ 525,000 บาทนะครับ สวยมากสีนี้ก็สวยนะครับ นี่ต้องบอกว่ารถยอดฮิตบ้านเราเลยนะครับ สายลุยดงลุยดอยขนของหนักได้เต็มที่เป็น 4 Wheel Drive เครื่อง 3,000 ด้วย มาใครอยากได้รถกระบะแคปตัวต่ำแต่บอกว่าขับเกียร์ธรรมดามันลำบาก อาจจะให้แฟนขับด้วยเป็นผู้หญิงนะครับ เราก็เสนอคันนี้เลย Toyota Revo นะครับ หน้าล็อกโคแล้วนะครับ ตัวนี้ไมล์น้อยด้วยนะ ไมล์วิ่งไปเพียง 40,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะตากล้องดูนิดหนึ่งแล้วกันเกียร์ออโต้ เพราะว่ากระบะตัวต่ำเกียร์ออโต้หายากนะ ต้องบอกอย่างนี้เลย สนใจคันไหนทักมาขอวิดีโอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะดูไลฟ์สดตอนนี้หรือว่าย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ รถเรานะครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีเข้าศูนย์ฟรีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับ รับประกันหลังการขายสูงสุด1ปีเลยนะครับ คันนี้มาบอกรายละเอียดหน่อยคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับราคาเราตั้งเพียง 475,000 บาทนั้นนะครับเท่านั้นเองใครหาอยู่รีบเลยนะครับ หายากนะตัวนี้ไปค่ายฟอร์ดบ้าง ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรถขายดีของเต็นท์เราเลย Ford Ranger 4 ประตูนะครับแต่งหล่อๆมาดุๆแบบนี้ราคาเบาๆนะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับ ราคา 555,000 บาทนะ Ford Ranger ตัวนี้เป็น XLT นะครับ XLT แต่ต่อ เขาเรียกว่าแต่งคล้ายๆเลียนแบบ Wildtrak มาแต่งชุดแต่งมาเต็มมากเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับขับหล่อๆได้เลย กับราคาเพียง 555,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมไปสรุปโปรโมชั่นตรงกลางแล้วกันแดดร้อนหน่อย โอเคนะครับอย่างที่ผมไลฟ์สดไปรถกระบะเราบางส่วนนะครับใครสนใจรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับรถในเครือเรามี300กว่าคันนะครับก็ แชทมาสอบถามนะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์ผมโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ปักไว้ที่ บนแคปชั่นนะครับแล้วก็ เรามีนัดกันนะครับว่าช่วงเวลาเย็นเราจะมีไลฟ์สดนะครับแต่วันนี้นอกเวลานิดหน่อยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นเดือดๆเราปรับราคารถก็อยากมานำเสนอให้ท่านชมนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับรถเรานะครับไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมมาขายให้ลูกค้าหรือว่ามาจอดในเต็นท์ ให้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเสียชื่อเสียงนะครับเต็นท์เราเปิดมาแล้ว40กว่าปีนะครับยังไงก็ไว้วางใจเต็นท์เราได้นะครับ โปรโมชั่นที่ผมจะให้วันนี้นะครับ รถทุกคันนะครับผมให้ ส่วนลด 5,000 บาท เฉพาะลูกค้าดูไลฟ์สดเท่านั้นนะครับบอกว่าดูไลฟ์สดของบังบิดมานะครับผมให้ชุดส่วนลดไปเพิ่มอีก 5,000 บาทก็ราคาที่ผมบอกไปนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็เอาไปลบกับอีก 5,000 บาทนะครับรถเราครับฟรีดาวน์นะฟรีจัดฟรีโอนนะครับจัดได้เต็มนะออกรถ0 บาทได้เลยนะครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีเข้าศูนย์ให้ด้วยแล้วก็รับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับยังไงจะคิดจะซื้อรถมือสองนะครับคิดถึงเต็นท์รถ AK ค่ะสาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับสวัสดีครับ